สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 67 นะครับ วันนี้เฮามาเลาะโรงทานน้ำครับผม เบิ่งบรรยากาศครับผม
ว่า
บรรยากาศโรงทาน
ร่วมทำบุญ 500
วันนี้เฮามาเลาะโรงทานครับ บุกโรงทานครับวันนี้ มาเอาบุญครับ กับพี่กับน้องครับ มาเลาะโรงทานครับ เจ้าโรงทานอีหยังเขาเอิ้นหยังนี่ เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศครับ อาจจะคนหลายแหน่จักหน่อยครับ มาเอาบุญครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮงครับ อิ่มบุญอิ่มใจครับผมมื้อนี้ เอิ้นอีหยังกันแนวนี่ โอ้ ข้าวผัด
ต้มเส้นวัด
โอ้ เบิ่งบรรยากาศครับผม โรงทานครับ มื้อนี้มาเลาะโรงทานครับ ชมบรรยากาศครับผม อาจสิฮ้อนแหน่จักหน่อยครับผม ไปเลาะทุกโรงทานครับผม ไปเลาะโรงทานไอศกรีมกันครับผม เบิ่งบรรยากาศครับผม โอ้ มื้อนี้ ปีนี้แสวงสว่างฮอดถึงที่แน่นอนครับ โอ้ มาเลาะโรงทานไอติม
นี่ครับ
อ๋อ <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับผม อาจจะฮ้อนแหน่จักหน่อยครับผมมื้อนี้ เอาบุญนำกันครับ โอ้ โรงทานครับ โรงทานครับผม อ๋อ
น้ำ บุญน้ำครับ
<laughs> นะครับ บรรยากาศครับผม มื้อนี้ โรงทานครับผม โรงทาน คนเรื่อยๆ ครับผม
ไม่มีใครเลยต้องแต่
อันนี้โรงทานไอศกรีมครับผม อ๋อ มาเลาะโรงทานเฉาก๊วยบัดนี้ โอ้ โรงทานเฉาก๊วยก็มีอยู่ตอนนี้ เฉาก๊วยครับผม โรงทานเฉาก๊วย เบิ่งบรรยากาศครับ
อุ๊ย อย่ามาซูมใกล้ค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ <laughs> โอ้ย อันนี้โรงทานบ่นี่ โอ้ บรรยากาศโรงทานครับ ฮ้อนแฮงครับวันนี้ นี่ล่ะ <laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป <laughs> บรรยากาศโรงทาน <laughs> ไอศกรีม อันนี้โรงทานน้ำชากาแฟครับผม บรรยากาศครับผม
จ้า จ้า
<laughs> วันนี้มาเอาบุญครับผม เอาบุญครับ เอาบุญ นั่งให้ยังล่ะครับนี่
มายังใหญ่
นั่งให้ยังล่ะครับนี่
มานั่งซ้อมคน
โอ้ย <laughs> โอ้ย ซ้อมไผนอบัดนี้เนาะ ไผนอไปแต่ให้แต่ซ้อมเถอะเนาะบัด อันโรงทานยังไง ผัดหมี่บ่หรือยังนี่ โอ้
มีซั่วนี่ มีซั่ว มีซั่ว อร่อย อร่อย
มีซั่ว โอ้ย เป็นยังไงมีซั่ว โอ้ นี่วะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ใส่มือเราเดี๋ยวลูกเดี๋ยวซ้อมมาซ้อมมันเหมือน
บรรยากาศครับ โรงทานครับมื้อนี้ โอ้
ใส่มือลุยเอาโลดลูกซ้อมเบิด
ซ้อมเบิด
เออ
โอ้ มื้อนี้โรงทาน โรงทานมาก มาก มากหลากหน้าหลายตาครับผม วันนี้โรงทานเยอะนะครับผม วันนี้เพิ่นมาเอาบุญนำกันครับ บรรยากาศครับผม แซ่บปะ <laughs> โอ้ย วันนี้กวนคนเลยครับวันนี้ บรรยากาศ โอ้
เลยเอาเลี้ยงมา
โอ้ย วันนี้โรงทานมาทุกปีวะ มาทุกปีวะนี่
เดี๋ยวถวาย
ตรงบรรยากาศครับผม
เดี๋ยวนะคะ
โรงทานลูกชิ้นมานี่ โอ้ บ่
อุ้ย อาจารย์ค่ะ
เบิ่งบรรยากาศโรงทานครับวันนี้ โอเลี้ยง
โอเลี้ยงค่ะ มาแต่อำนาจนะคะอาจารย์
จำเพิ่นได้อยู่
จำเพิ่นได้อยู่
จำได้ จำได้ ขาประจำ เบิ่งบรรยากาศครับผม โรงทาน ยังล่ะคือห่มเอา ห่มเอาทางนี้ โรงทานกับน้ำชากาแฟตัวนี้ เบิ่งบรรยากาศโรงทาน อะไรอ่ะ อ๋อ ผู้ซอยครับ ผู้ซอยหมู่หนึ่งครับ <laughs> บรรยากาศครับ น้ำอีหยังล่ะ โอ้ น้ำมะขามครับ มีทุกน้ำครับผมตอนนี้ เบิ่งบรรยากาศโรงทานครับพี่น้อง มาเอาบุญครับวันนี้ อาจจะคึกคักมากหน้าหลายตาครับผม โอ้ ท่านผู้ว่าเพิ่นมาเดินโรงทานตัวนี้ <laughs> อาจจะมาฮอดพี้อยู่บ่ <laughs> ฮะ เด้ ผู้ว่าก็ได้ <laughs> นี่เพิ่น ผู้ว่ามันกำลังย่างมาครับผม <laughs> วันนี้มาเอาบุญครับผม เอ้า ข้าวจี่ ข้าวจี่แล้วแล้วตัวนี้
เฮ้ย เมื่อไหร่จะมาไทย
เอา เบิดแล้วบ่ เอาก็เอาตอนเบิดนี่ล่ะ
โอ้ย มาถ่ายเอาตอนเบิด
ตอนเบิดโรงทาน เบิดแล้วครับผม โรงทาน <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับผม
บรรยากาศดีดี แต่ว่าฮ้อนค่ะ เปียก
เอา ฮ้อนแต่ยังอยู่ใกล้ไฟเนาะ
เปียกมอดยอด
โอ้
ลูกน้องจะมานำอยู่
ผู้ใดล่ะ <laughs> โอ้ย ท่านผู้ว่าครับผมมาเลย
ผู้ใดขายดีเนี่ยมา เอาผู้ว่าขายซอยมาเนี่ย ผู้ว่าขายซอย
อ๋อ โอ้ ท่านผู้ว่ามาขายซอย โอ้ ผู้ว่าคนนี้มันมาได้ครับคนนี้
ใจเย็น ใจเย็นนะพี่ ใจเย็น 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 มานี่ เอานี้ เข้าไป เดี๋ยวเฝ้า เดี๋ยวเฝ้า เอาเข้าไป เข้าไป มานี่ มานี่ เดี๋ยว มีครบ มีครบ บ่ต้องห่วง
ท่านผู้ว่าครับผม เป็นกันเองครับ
มีหลาย มีหลาย
ผู้ว่าอำนาจเจริญครับผม
มีหลาย มีหลาย บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง มีหลายครับ เดี๋ยว
เบิ่งบรรยากาศครับผม เก็บบรรยากาศ <laughs> อ้าว เบิดแล้ว
หมดแล้วค่ะน้อย เอา ถวายเพิ่นอีกแม่ค่ะ นี่ของแซ่บ
ของแซ่บอีกล่ะ
ของแซ่บ
<laughs> บรรยากาศโรงทานครับ เบิดแล้วครับผม
เบิดแล้ว เบิดเลยดิ
บรรยากาศครับผม
หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
<laughs> ส่วนโรงทานกลางจะเป็นข้าวต้มนะครับผม อ๋อ เบิดแล้วตัวนี้ ส่วนโรงทานกลางจะเป็นข้าวต้มนะครับผม อากาศมันร้อน มันร้อน หยังอาจารย์ นั่น
ข่าวภาพมึงแต่คนป่วย
หยังล่ะ
ถ่ายข่อยแน่นี่
ถ่ายอีหยัง
น้ำปลามีไหมวันนี้วะ
ถ่ายคลิปไหม โอ้ โรงทานขนมครับวันนี้ โอ้ ขนม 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 โรงทานขนมก็มา โอ้ย โรงทานขนมก็มาเว้ย โรงทานขนม เป็นบรรยากาศครับผม โอ้ คือแถวยาวแถวบ้านนี่
จะเป็นทางโรงทาน ปตท. ลืออำนาจ มีซัว ร้านประวันรัตน์เครื่องเขียน คณะลูกหลานคุณยายแก้ว ลาบเป็ดคนลือ
อ๋อ
โต๊ะจีนวิไล
โรงทานครับ โรงทาน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 น้ำเต้าหู้ คุณโยมรัตดา ทองกัญญา ไอศกรีม
ขนม ขนมครับผม
ให้คุณได้มาน่าจะหมดแล้ว น้ำหวาน ร้านพิชพัชริยาการค้าขนมปัง
อ๋อ วันนี้เข้าคิวหลายครับ
โรงทานคณะลูกหลานหมู่ 2 คุ้มครองแม่นมากเลย
บรรยากาศครับผม อาจจะฮ้อนแหน่จักหน่อยครับผม
จุ๊บจะได้จุ๊บ เอา
เป็นบรรยากาศครับผม โอ้ บรรยากาศโรงทานขนมนะครับนี่
ขอจ้า ขอนี่แหละ
คณะลูกหลานคุณยายเกณฑ์ แม่เกณฑ์จอมศรี อนุโมทนาสาธุเด้อ มีใจบุญ อนุโมทนาสาธุกับทุกๆ คนทุกๆ ท่าน
แม่นบ่ล่ะ <laughs> บรรยากาศครับ โรงทานขนม
ผู้บวยฮะ
ด้านนี้โรงครัวก็จะเป็นข้าวต้มอย่างนี้แหละครับผม โอ้โห หลายอย่างอยู่ครับ มีสวะ
แจ้งประชาสัมพันธ์ทะเบียนรถ ทะเบียน ขช 3585 กรุณาเคลื่อน ขยับขยายหน่อย เพราะว่ามีรถที่อยู่ด้านข้างเขาต้องการจะออก โยมรถทะเบียน ขช